ช็อกศาลอวดศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์คดีรัฐประหาร จุดจบหรือบทใหม่การเมืองวิกฤต บทวิเคราะห์คำสั่งศาลจำคุก1 ปี สะเทือนการเมืองไทย ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำสั่งบังคับโทษจำคุก1 ปี ดร.ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ในคดีชั้น 14 กรณีการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งศาลวินิจฉัยว่าไม่ถือเป็นการรับโทษตามกฎหมาย คำสั่งนี้ไม่เพียงส่งผลโดยตรงต่อตัวดร.ทักษิณ แต่ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อเสถียรภาพทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย และภูมิทัศน์การเมืองไทยในภาพรวม สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์เราจะมาอัปเดตเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไป บทวิเคราะห์นำโดยสสดรสุนัยและทีมงานช่อง Sunai TV สุนัยแฟนคลับ ประเด็นทางกฎหมายเมื่อชั้น 14 ไม่ใช่เรือนจำ หัวใจสำคัญของคำวินิจฉัยศาลคือการตีความสถานะการพักรักษาตัวของดร.ทักษิณที่ห้องผู้ป่วยพิเศษชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาศาลเห็นว่ากระบวนการส่งตัวและการพักรักษาตัวนอกเรือนจำไม่เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย และระเบียบของกรมราชทัณฑ์อย่างถูกต้องครบถ้วน เพื่อความกระจ่างชัดของบริบทแห่งคดี จึงต้องมองภูมิหลังและพฤติเหตุแห่งคดี จึงจะเข้าใจเนื้อแท้ของคำพิพากษากล่าวคือ คดีคำร้องนี้เกิดจากมวลชนเผด็จการฝ่ายขวาจัด ที่อาฆาตแค้นดร.ทักษิณมาตั้งแต่การรัฐประหารปี 2549 และคำวินิจฉัยของศาลก็เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ศาลเพิ่งทำรัฐประหารเงียบยึดอำนาจจากนายกแพทองธาร อีกทั้งการไต่สวนคดีนี้ก็มีพิรุธเพราะเป็นคดีที่ศาลเคยยกคำร้องไปแล้วหลายครั้ง จึงเป็นการร้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ไม่อาจคิดเป็นอย่างอื่นได้ นอกจากมีแรงจูงใจทางการเมือง ที่จะกำจัดความศรัทธาทางการเมืองต่อครอบครัวชินวัตรและพรรคเพื่อไทย และยิ่งหากมองย้อนหลังผลจากคดีล้วนแล้วแต่เป็นคดีที่เกิดขึ้นอย่างผิดหลักนิติธรรม คือการตั้งศาลพิเศษในช่วงการรัฐประหาร โดยพิจารณาคดีลับหลัง และลักษณะคดีแบบเดียวกัน เช่นการให้รัฐบาลพม่ากู้เงิน ซึ่งก็เหมือนกับที่นายประยุทธ์หัวหน้าคณะรัฐประหารทำกับรัฐบาลพม่าเช่นเดียวกัน และในคดีของดร.ทักษิณนี้ก็ได้รับการชดใช้เงินคืนจากพม่าแล้ว จึงเห็นชัดว่าการกลับมาของทักษิณและยอมรับผลแห่งคดีในช่วงการรัฐประหาร คือความอดทนที่จะยอมประนีประนอมเพื่อให้โลกเห็นว่าคำพิพากษาของศาลนั้นศักดิ์สิทธิ์ และเมื่ออำนาจรัฐอำมันยังต้องการให้นำตัวทักษิณกลับไปรับโทษใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ยิ่งเห็นความอดทนของดร.ทักษิณเพื่อให้ภาพลักษณ์ของศาลมีความศักดิ์สิทธิ์ แม้จะเป็นคำพิพากษาจากการยัดเยียดคดีในช่วงระยะการรัฐประหารก็ตาม ก็ยิ่งเห็นจิตใจที่อดทนที่ยอมติดคุกอีกครั้ง เพื่อให้สังคมเกิดข้อยุติความขัดแย้งและกลับสู่ความสามัคคีปรองดอง ภายหลังคำสั่งศาล ดร.ทักษิณ ชินวัตรได้สื่อสารกับสาธารณชนผ่านเพจ Facebook ส่วนตัว โดยมีข้อความที่แสดงการน้อมรับคำตัดสินอย่างกล้าหาญและสะท้อนมุมมองของตนเองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยมีเนื้อหาดังนี้ พี่น้องประชาชนที่เคารพ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานอภัยลดโทษจำคุกแก่ผม คงเหลือเวลา1 ปี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ต่อตั้งตัวผมและครอบครัว ผมขอน้อมรับและพร้อมเข้าสู่กระบวนการตามคำพิพากษาในวันนี้ ตลอดระยะเวลาการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 2544 ถึง 2549 ผมพยายามผลักดันทุกนโยบายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน เปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองของประเทศไทย ให้พรรคการเมืองแข่งขันกันด้วยนโยบาย สร้างประชาธิปไตยที่กินได้จากผลงานของรัฐบาลที่ทำได้จริง ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุดในฐานะนักการเมืองจากการเลือกตั้งของประชาชน แม้ว่าทุกคดีจะเกิดขึ้นหลังการรัฐประหารรัฐบาลของผมเมื่อปี 2549 แต่วันนี้ผมขอมองไปข้างหน้า ให้ทุกอย่างที่ผ่านมามีข้อยุติ ทั้งการต่อสู้คดีตามกฎหมายและความขัดแย้งใดอันเกิดขึ้น หรือเกี่ยวข้องกับตัวผม ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุนตลอดมา ขอบคุณนักการเมืองสมาชิกพรรคเพื่อไทย และเพื่อนมิตรทั้งหลายที่เคียงข้างกัน ทั้งในยามสุขและยามยาก ผมตัดสินใจเลือกทางเดินนี้เพื่อส่งกำลังใจให้ทุกคนเดินไปข้างหน้า ทำงานเพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชนคนไทย ด้วยอุดมการณ์และจิตวิญญาณที่เรามีร่วมกันมา จนกว่าจะถึงวันที่เราได้เดินร่วมทางกันอีกครั้งหนึ่ง จากวันนี้แม้ผมจะไร้อิสรภาพ แต่ยังมีเสรีภาพทางความคิด เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ผมจะรักษาความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อใช้เวลาในชีวิตที่เหลืออยู่ รับใช้พระมหากษัตริย์ แผ่นดินไทย และประชาชนคนไทย ไม่ว่าในสถานะใดนับจากนี้ ขอบคุณครับ ข้อความดังกล่าวมีลักษณะประนีประนอม มุ่งหวังที่จะลดแรงกระแทกทางการเมือง และเป็นการส่งสารโดยตรงไปยังมวลชนผู้สนับสนุนให้เข้าใจการตัดสินและเดินหน้าต่อไป ขณะที่แกนนำพรรคเพื่อไทยอย่างนายภูมิธรรมเวชยชัย รองรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ออกมาแสดงความเห็น ยกย่องดร.ทักษิณที่เสียสละยอมเข้าสู่เรือนจำอีกครั้งหนึ่ง พร้อมทั้งปลุกใจสมาชิกพรรคให้สานต่ออุดมการณ์ของดร.ทักษิณต่อไป ทางด้านครอบครัวนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวถึงเหตุการณ์นี้ว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ที่นายกรัฐมนตรีคนแรกต้องติดคุก ซึ่งสะท้อนความรู้สึกซับซ้อนทั้งความเจ็บปวดและนัยยะของการต่อสู้ ผลกระทบและทิศทางการเมือง ความท้าทายของเพื่อไทย คำสั่งครั้งนี้ถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่หลวงสำหรับพรรคเพื่อไทยในหลายมิติ ภาวะผู้นำและรวมจิตใจ การที่ดร.ทักษิณต้องเข้าเรือนจำอีกครั้ง อาจส่งผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของสมาชิกพรรคและมวลชนผู้สนับสนุน แม้จะมีนางสาวแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรค แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าดร.ทักษิณยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจที่สำคัญที่สุด เสถียรภาพรัฐบาล แม้พรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนนำการเมือง แต่สถานการณ์นี้อาจสร้างความสั่นคลอนและเปิดช่องให้ฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง ใช้เป็นประเด็นในการโจมตี โดยเฉพาะในเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมและกระบวนการยุติธรรม การปรับบทบาทและทิศทางพรรคเพื่อไทยอาจจำเป็นต้องปรับยุทธศาสตร์และทิศทางของพรรคในระยะยาว เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับสาธารณชนในฐานะสถาบันทางการเมืองที่เข้มแข็ง บทสรุปของคดีชั้น 14 ได้ปิดฉากข้อสงสัยทางกฎหมาย แต่ในขณะเดียวกันก็ได้เปิดฉากใหม่ของความท้าทายทางการเมืองสำหรับดร.ทักษิณ ครอบครัวชินวัตร และพรรคเพื่อไทย อนาคตทางการเมืองของประเทศไทยนับจากนี้จึงเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถประคับประคองสถานการณ์และนำพานาวาฝ่ามรสุมลูกนี้ไปได้อย่างไร
ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการข่าวของเรา ผมวิวัฒน์ สสดร.สุนัย และทีมงาน ตั้งใจและมุ่งมั่นเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Sunai TV ช่องสุนัยแฟนคลับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ